สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาท์มินค่ะ เกม Free Fire เนี่ยก็เป็นเกมที่เอาชีวิตรอดที่ก็มีหลายๆ ครั้งที่เราต้องดิ้นรนแบบสุดชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหลบระเบิด หลบกระสุน หลบรถ หลบมิชา แต่ก็มีหลายครั้งที่ ชีวิตมันสู้กลับค่ะ แต่เราก็จะต้องหาวิธีฝ่าฟันมันไปให้ได้นะคะ เพื่อคว้าตำแหน่ง Booyah ID พี่มินเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ประเด็นก็คือ ID ของพี่ฟิลนะคะ ยังไม่เคยขึ้นแดงมาก่อนเลยในชีวิต คือหมายถึงแรงค์ใหญ่นะคะ แต่ในครั้งนี้เนี่ยพี่มินอยากดัน ID พี่ฟิลให้ขึ้นแดงค่ะ เป็นเพราะว่าของรางวัลในซีซั่นนี้นะคะ เป็นชุดย้อมแมวที่ดูสวยมากๆค่ะ ซึ่งการไต่แรงค์ในครั้งนี้เนี่ยจะทรหดจะโหดขนาดไหน พี่มินจะสามารถทำได้ไหม หรือเหตุการณ์ไหนที่เพื่อนๆเคยเจอเหมือนกันก็อย่าลืมมากดไลค์บอกพี่มินหน่อยนะคะ และแน่นอนค่ะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาไปดูอัปเดตใหม่กันก่อน กิจกรรม Top Up เติมเพชรครบ 99 เพชรนะคะ รับ skin ระเบิดไปเลย กิจกรรมถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนี้เท่านั้นค่ะ ซึ่งรูปทรงของระเบิดเนี่ย ตอนแรกมันจะมีหนามๆก่อน แต่หลังจากที่เราปาไปเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเป็นลูกเพชรค่ะ อันนี้ก็คือเพชรที่เราเสียตังค์เติมเกมนี้ไปใช่ไหม ก็สามารถมาเติมกันได้นะคะ
Okay.
และเดือนพฤษภาคมก็มีสิทธิ์ขั้นสูงมาใหม่ที่ชื่อว่า Checked Nobility ขุนนางตารางหมากรุกนะคะ ซึ่งออกแบบชุดได้สวยมากๆนะคะ เรื่องของโทนสี ซึ่งในสิทธิ์ขั้นสูงครั้งนี้เนี่ยมีของรางวัลเยอะมากที่พี่มินชอบนะคะ อย่างแรกเนี่ยก็คือชุดผู้หญิงค่ะ แต่คือมาในโครงการคนละครึ่งหรือเปล่าเนี่ยกระโปรงมาครึ่งหนึ่งค่ะ ต่อมาก็คือ skin airboard นะคะ มีประกายเอฟเฟกต์มาทางด้านหลังด้วย แต่ที่พี่ชอบมากๆก็คือ skin ของระเบิดค่ะ พอเราโยนออกไปเสร็จแล้วเนี่ย มีเป็นตารางนะคะ แล้วก็มีตัวหมากมาชนกัน เวลาเราถือเนี่ยก็จะเป็นตัวหมากเอาไว้ให้เดินเลยนะคะ ส่วน skin กล่องศพก็คือเอฟเฟกต์นี่คือใหญ่มากๆนะคะ และที่พี่ชอบอันต่อมาคือ skin กระเป๋านะคะ อันแรกๆเนี่ยเป็นตัวหมากเล็กๆอยู่ ต่อมาก็จะเป็นหัวม้านะคะ และที่พี่ชอบที่สุดก็คือ skin ในเลเวล3นะคะ มีประกายเอฟเฟกต์นะคะ เป็นสีขาวดำล้อมรอบ นี่คือแสบตามากๆ ส่วนชุดผู้ชายเนี่ยเกือบดีและมาติดตรงกางเกงขาม้านะคะ จะแหวกทำไมก่อน สามารถมาปลดล็อกสิทธิ์ขั้นสูงได้นะคะ ในราคา 1,000 เพชรค่ะ เพื่อรับชุดผู้หญิงไปเลยโดยไม่ต้องทำภารกิจ 50 ขั้น หรือจะซื้อแค่ 450 เพชรนะคะ เพื่อปลดล็อกสิทธิ์ขั้นสูงนะคะ แล้วก็ไปตามเก็บภารกิจเอาเองก็ได้ อย่าลืมมาเติมกันล่ะ เอาละค่ะ ถ้าหากพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันกับเหตุการณ์แรกกันเลยกับเหตุการณ์ที่1ค่ะ ไม่มีทางเลือก พี่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงเคยเจอนะคะ กับการที่วงก็บีบแหละ แล้วก็มีศัตรูอยู่รอบทิศนะคะศัตรูกดดันเราด้วยระเบิด พอเราวิ่งเข้าชาร์จก็โดนยิง แถมโดนซัดหน้าหงายมาอีกด้วย หรือในกรณีที่ ice wall ของเรามีอย่างจำกัดนะคะ แล้วอยู่กลางที่โล่งเชียวแย่แล้วสิ ice wall พี่มินหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่มินต้องหาต้นไม้ในการกำบังนะคะ เอ้ยเดี๋ยวไอ้ข้างหน้ายิงมาเอ้ยแย่แล้วสิ เหตุการณ์ที่2เพื่อนร่วมชะตาค่ะ ในเมื่อลงไปแล้วตายใช่ปะก็แคมป์ซะเลย แล้วไอ้สองคนนั้น ใจเย็นก่อนอย่าทะเลาะกันสิเพื่อนจ๋าเรามาเป็นเพื่อนกันไหมอะไหนๆเราก็แคมป์เหมือนกันนะ เฮ้ยเขาส่งหัวใจให้พี่ค่ะแหมสายฟรีก็ดูสวยได้ เอ้ยรู้สึกเขาเข้าใกล้เกินไปแล้วค่ะ พี่รู้สึกยังไม่ค่อยไว้ใจเขาอะ เราเชื่อใจนายได้ไหมเนี่ย อ่ะเอาไป นั่นไงพี่ว่าแล้วพี่ลองใจเขาก่อนค่ะ แย่แล้วทีนี้วิ่งสิ วิ่งสวนกลับไปก่อน อย่านะเป็นเพื่อนกันหน่อยนะขอร้อง เอ้ยเดี๋ยวอย่าตามมา โอ้ยแย่แล้วสิไหนๆก็จะตายนะคะ พี่คิดว่าเดี๋ยวพี่อ่ะโดดลงไปให้ตายดีกว่าอย่าให้เขาได้คิวค่ะ เฮ้ย มันต่อยได้ไงอ่ะ อย่าหาสัจจะในหมู่โจร เดี๋ยวจะหาว่าพี่มินอ่อนแอนะคะที่แคมป์ไม่เป็นไรเดี๋ยวตานี้พี่ลงมาเล่นข้างล่างให้ดูค่ะกับเหตุการณ์ที่3ต้นเกมเขายังคงไม่มีอาวุธหรอก โอ้ยโอ้โหสวนมาขนาดนี้อาวุธน่าจะจัดเต็มแล้วค่ะพี่ว่าน่าจะไม่ไหวอะขอจุกหนีก่อนแหละเอ้ยเร็วๆออกตัวเร็วๆหน่อยสิเฮ้ยไม่ได้เอามิชามา พี่ฟิวออกมาเร็วเดี๋ยวเราไปเมืองอื่นเอ้ยข้างหลังอย่าตอดมาดิอุ้ยไม่ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปที่เมืองบิมาสกิกันเถอะค่ะพี่ฟิวตามมาโอเคค่ะรอดแล้วทีนี้
Surprise!
<laughs> เดี๋ยวยิ่งกว่านี้เสือป่าจระเข้อีกเขารู้แน่เลยว่าพี่อยู่บนหลังคาค่ะนั่นไงพี่ฟิว แย่แล้วสิ ice wall มีลูกเดียวด้วยเฮ้ยไอตัวผู้หญิงมา จะซ้ำพี่ฟิวเหรอชุบก่อนชุบก่อนเฮ้ยจังหวะนี้ ตั้ง ice wall ปิดทำไม โคโน่ โอ้ยจังหวะเดียวแท้ๆอ้าวพี่ฟิว down อีกแล้วมาโอ้โหสกายเลอร์เดี๋ยวเลือดเหลือหนึ่งแย่ละสิแบบนี้เดี๋ยว ice wall จะแตกแล้วหลบลงมาเอ้าไม่ทันแล้วมันสวนกลับไป เนื่องจากที่พี่ฟิวอ่ะค่อนข้างตายบ่อยนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่4ค่ะชุบชีวิตจนหมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียวเงินเก็บทั้งหมดนะคะแทนที่จะแลก ice wall ดูคนเรายังไม่ถึงพื้นก็ตายได้ค่ะ ก็บอกแล้วตอนที่มีศัตรูให้ลงเฉียงมันจะได้ยิงไม่โดน เริ่มเกมไม่ทันไรก็เอาอีกแล้ว เอ้า ยังพูดไม่ทันขาดคำตอนนี้เขาเล่น ID พี่มินอยู่นะคะบอกเลยว่าสลับกันเล่นบ่อยค่ะที่ต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าถ้าหาก ID พี่ฟิวไม่มี damage เลยอะ rank มันจะไม่ขึ้นนะคะแล้วถ้าหากตายอีกอะพี่มินจะเอาเงินที่ไหนชุบ ก็เลยต้องมาดักปล้นเขาค่ะ คือตังค์หมดแล้วจริงๆอะพี่ฟิวก็ down บ่อยเกินเฮ้ยมันมีคนขับรถมาจอดหน้าบ้านแล้วค่ะ มีการบวกกันเกิดขึ้น พี่มินตั้งกับระเบิดเอาไว้ อุ้ยไม่โดนค่ะโอ้ยมาตรงๆโอ้ยเกือบไปแล้วค่ะ ดีนะพี่ใช้ซองแม็กค่ะมันลั่นไวกว่าขอบคุณมากเลยโอ้โหตอนนี้มีเหรียญมาชุบพี่ฟิวแล้วค่ะโอเคแล้วปล้นเขามาเกิดมาครั้งนี้ใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่าสักหน่อยนะ แต่มีคนคิดเหมือนกันค่ะเอ้ยมันจะมาชุบเพื่อนมันค่ะเอ้ยไม่ได้การแล้วเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะหนีออกไปแล้วนะคะยังกลับไปชุบเพื่อนอ่ะโอ้โหไม่ทันแล้วค่ะตัวเลขเพิ่มขึ้นแล้วเขาชุบเสร็จแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยออกมาอุ้ยแต่ละ เฮ้ยโอ้โหเพื่อนเขาลงมาข้างหน้าเห็นเลย ขอซ้ำตัวนี้ก่อนโอเคเข้าวงเข้าวงเข้าวงวงแรงมากเอ้าพี่ฟิวดาวอีกแล้วโธ่ ตอนนี้ก็เหลือ4ตัวค่ะเรามี2คนนะคะได้เปรียบเห็นเอ้ยฝั่งซ้ายยิงตอดมาอีกแล้ว เอ้าโอเคค่ะทีนี้ก็เท่าเทียมกันแล้ว ไม่ได้แล้วค่ะตานี้ต้องให้ได้ที่1แรงจะได้เพิ่มเยอะๆนะคะอุ้ยไอวอลหมดแล้วค่ะพี่มีระเบิดน้ำแข็งปาไปตรงกลาง มันต้องได้รับ damage กันบ้างแหละเอ้ยปาเร็วไปค่ะโดนหัวแล้วอีกตัวเดียว เฮ้ย จากที่เห็นนะคะชื่อพี่มินขึ้นหลังสุด แล้วเราจะได้ที่เท่าไหร่อ่ะ ที่2 คือเหมือนถ้าหากเรารอดเป็นคนสุดท้ายก็จริงนะคะแต่ถ้าหากเราตายวงเราจะได้ที่2อัตโนมัติเลย เหตุการณ์ที่5อย่าอยู่นอกวงนานเกินไปค่ะตอนนี้เราเข้าวงมาได้แล้วเอ้ยไอ้ข้างหลังอย่าสะกิดมาดิเฮ้ยแป๊บนึงโอ้โหดูท่าทางเขาจะบุกค่ะไม่ได้แล้วถ้าหากเอาตัวนี้ไม่ลงพี่ก็เข้าวงไม่ได้นะคะ เอายืนพันยาอย่างนี้เสร็จสิลูก เอ้ยโอเคค่ะเดี๋ยวพี่มินดีดเข้าวงไปก่อนเฮ้ยมีคนใช้เครื่องดีดไปแล้วค่ะ เช็คกับระเบิดแล้วไม่มีนะคะงั้นเดี๋ยวพี่ปรับองศาหน่อยแล้วกันเผื่อเขาวางกับระเบิดไว้ที่ปลายทางนะคะเราจะได้ไม่โดนค่ะตอนนี้เข้าวงมาได้แล้วค่ะรอดแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ปรับเครื่องดีดแล้วนะคะแต่ทำไมยังดีดไปโดนระเบิดอีกอะแบบนี้คือกรรมตามสนองชัดๆเลยตอนแรกจะแกล้งพี่ฟิวสักหน่อย งั้นเดี๋ยวพี่ปรับองศาหน่อยแล้วกันเผื่อเขาวางกับระเบิดไว้ที่ปลายทางนะคะเราจะได้ไม่โดนค่ะ เฮ้ย ข้างหน้าเฉียดไปนิดเดียวค่ะหลบอยู่หลังหินเมื่อกี้ตอดมาใช่ไหมขอเอาคืนบ้างแหละ นี่เรียบร้อย เฮ้ยมีรถมอเตอร์ไซค์มาอีกแล้วช่วงนี้ขับกันเกลื่อนจริงนะเฮ้ย อ้าวคนนี้เขาไม่ได้มีมิชาค่ะตายง่ายแบบนี้ดีดี เฮ้ยแย่แล้วสิทุกคนตอนนี้วงบีบไปกลางน้ำนะคะไอวอพี่มินก็มีไม่เยอะค่ะฝั่งขวาก็ตอดมาซะงั้นเอ้ยฝั่งซ้ายแน่โอ้โหแย่แล้วสิโอ้โหแล้ววงยังบีบไปกลางน้ำอีกค่ะฝั่งซ้ายเหมือนจะได้เปรียบกว่านะตอดอยู่ได้ขอเอาคืนบ้างดิกดสกายเลอร์ อ้าวทักษะไปไม่ถึงค่ะเวลยังไม่ตันเอ้ย บอกแล้วต้องให้พี่ฟิวมาเล่นบ่อยๆนะคะ เฮ้ยตอนนี้วงเริ่มบีบแล้วค่ะไอคนนั้นมันว่ายเข้าวงแล้วไม่ได้ขอก่อนขอก่อนเอาละค่ะจังหวะนี้นะคะนักแข่งโอลิมปิกยังอายพี่มินจะว่ายกรรเชียงนะคะแบบคูณ100ไปเลยเอ้ยแย่แล้วสิวงกินแรงค่ะฟาร์มยาฟาร์ม ice wall ไม่ได้เลย เธอรออยู่ใช่ไหม เอ้ยการมีชีวิตนี่ลำบากดีเนาะ โอ้ยไม่ต้องแอคเลยได้ทำเลดีกว่าแบบนั้นน่ะ เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้ดั่งใจอะไรสักอย่างค่ะ แล้วก็มาถึงเหตุการณ์สุดท้ายแล้วค่ะจะทำอะไรก็ต้องมีคนขัดตลอดไม่ว่าจะเป็นฟาร์มของซ่อมเกาะ กินเห็ดไม่ทันไรก็มีคนมาขัดตลอดเลยโอ้ย VSS โอ้เกือบตายเดี๋ยวดีนะมีหน้ากากฮิวค่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะปาระเบิดมาโอ้จุกก่อนแหละ เดี๋ยวอุ้ย ตายตายตายอ้าสกายเลอร์ไปอีก เดี๋ยวก่อนขอพันยาก่อนก็ไม่ได้แน่ยังจะตอดมาโอ้ยังจะมีเดกีอีก ให้ฉันรอดหน่อยก็ไม่ได้ และพี่เชื่อว่ามีหลายๆคนค่ะที่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนระหว่างที่เราแลกของ ชอบมีคนมาดักยิงเราตลอดเลยเอ้าตรงนั้นมีคนมาเฉยเลยค่ะพี่มินกะจะลงไปเก็บของสักหน่อยอะรอหน่อยก็ได้
A few moments later.
ผ่านไปเกือบนาทีนะคะเขาก็ยังไม่ออกมาเดี๋ยวพี่ไปเก็บของก่อนละนี่ตั้งไอวอลแปะไว้เอ้ยเดี๋ยวข้างหลังมาทำไม อยู่ตั้งนานไม่มาพอจะมาเก็บ ถ้าคิดว่าอันนี้พีคแล้วมีอันที่พีคกว่าค่ะในตอนที่เราต้องแคมป์รอวงนะคะสถานที่ที่ดีที่สุดอาจจะเป็นป้อมซึ่งเจ้าป้อมเนี้ยทุกคนก็รู้ค่ะว่ามันเป็นป้อมมหากาฬ โอ้ยค่อยยังชั่วนะคะไม่มีคนดักอยู่ค่ะเฮ้ยตู้แลกของลงมาพอดีเลยค่ะตู้อยู่แค่นี้เองแล้วไอวอลของพี่มินอ่ะมีแค่2ลูกเองค่ะเอาไงดีเป็นไงเป็นกันค่ะเดี๋ยวไปแลกของก่อนละเอ้ยปลอดโปร่งค่ะทุกคนเหรียญพี่ก็มีครบเดี๋ยว มีรถเฮ้ยลงมาจากเขาขอแลกแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นแหละโอเคขอขึ้นไปก่อนละกลับป้อม เดี๋ยวมีสองขั้นเนาะมันจะมาชนพี่อะเนี่ยเดี๋ยวตั้งไอวอไปหมดแล้วที่แรกมาเมื่อกี้เอ้ยอย่าพึ่งดิเฮ้ย ฉันไม่ได้เรียกวินมอไซค์ มาทำไมตั้งสองคันโอ้ยเดี๋ยวไม่น่าลงไปเลยให้ตายเถอะ รอดแล้วทีนี้ไอ้พวกเนี้ยมันไม่ค่อยกล้าลงจากรถมอเตอร์ไซค์หรอกค่ะ ทีใครทีมันขอหน่อยเถอะ หลบออกไปได้ค่ะ <laughs> ยังมีคนบุกขึ้นมาบนป้อมอีก ขอบคุณนะที่เอาไอวอลมาให้ เนี่ยก็บอกแล้วไม่ได้เรียกพี่วินมอเตอร์ไซค์ไป มีการจะมาจอดรอโอ้โหยังจะชนกันอีกไม่รู้ว่าจะจอดรับพี่หรือจะมาจอดชนพี่กันแน่ แต่ไม่ได้การแล้วค่ะเดี๋ยวพี่ต้องเข้าวงก่อน ยังจะมาอีกแกไม่ลงมาจากรถมาสู้กันดิเฉียวไปอีกเนี่ยพี่เน็ตปิงค่ะอย่าพึ่งวินาทีเสี่ยงไปเสี่ยงตายอย่ามาปิงตอนนี้ เดี๋ยวโอ้โหไม่ทันค่ะ แล้วดูมัน ไปชนคนอื่นอีกคือ GM เมื่อไหร่จะ nerf มิชาสักทีเนี่ย ไม่ไหวแล้วพี่ยิงตัวนี้ก่อนแล้วกันแล้วระเบิดแล้วค่ะเดี๋ยว นี่โอ้โหตั้งไอวอลทันสกายเลอร์ไปโอ้โหไม่ทันค่ะ ยังไงไม่ได้ล่ะพี่ต้องเอามันให้ได้นี่แน่ <laughs> ขอมาหัวใจในที่ลับๆหน่อยเดี๋ยวโดนยิงหัว เอาละค่ะเหลือคนสุดท้ายที่มันขับรถมอไซค์เมื่อกี้เหมือนมันจะลงจากรถมาเพราะรถระเบิดเหมือนกันนะคะเอาละอุ้ยมันเจ็บแล้วค่ะปาระเบิดไปทีตายแน่เอ้ยเดี๋ยวสับปืนดิสับปืน มีซ้ำศพด้วยคืออยากจะถามว่าแบบนี้เกภูมิใจเหรอ คือพวกเนี้ยพูดตรงๆว่าเป็นคนที่ไม่มีฝีมือนะคะเอารถขับชนคนอื่นทั้งเกมแล้วมาบวกตอนท้ายแสดงว่าพวกนี้เนี่ยไม่มีปัญญาสู้ด้วยฝีมือค่ะ เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างกับรวมเหตุการณ์นะคะที่เราสู้ชีวิตมากๆแต่ชีวิตดันสู้กลับค่ะยิ่งพักหลังเนี่ยนับวันเกมนี้ยิ่งยากขึ้นนะคะพอเอาชนะตัวละครได้ก็ดันมาเจอ skin ปืนพอเอาชนะ skin ปืนได้นะคะก็ดันมาเจอ VSS บางตาก็เจอสกายเลอร์บางตาก็เจอชาร์จบัตเตอร์พี่มินก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังไต่แรงอยู่นะคะขอให้สามารถขึ้นแดงให้ได้เร็วๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมามินกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่